ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอด้วย Sony Xperia Z one นะครับ ก็ บรรยากาศอยู่ในซอยนะครับ ตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆ ลองเดินดูนะครับ ขอจบการทดสอบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ